สวัสดีครับ วันอังคารที่ หนึ่ง ตุลาหกเจ็ด นะครับ เรื่องของ Geographic Risk ก็เป็นเรื่องของฮิซบอลเลาะห์กับอิสราเอล อิสราเอลจะบุกทางตอนใต้ของเลบานอนอย่างไร จะ limit หรือจะขยายวงกว้างทำให้มีคนตายขึ้นคือการล้างเผ่าพันธุ์ ชัดเจนแล้วครับ จากปาเลสไตน์มาเป็นเลบานอน นี่คือภาพมอนิเตอร์ของตะวันออกกลางที่ขยายวงกว้างหรือไม่ อยู่ที่ความร่วมมือของชาติอาหรับแล้วครับ แล้วก็อเมริกาจะเป็นโต้โผจะ ceasefire จะหยุดยิงกันได้หรือไม่ เพราะว่าเบนจามินฮูและรัฐมนตรีกลาโหมนั้นเขาอยู่ได้ด้วยรัฐบาลนี้การก่อสงครามเท่านั้นเองผ่านมาแล้วหนึ่งปีเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เจ็ดตุลาเรื่องของอิสราเอลจบไปในเรื่องของฮิซบอลเลาะห์แล้วก็เล บานอน แล้วก็ฮามาสกลับมาดูยูเครนกับรัสเซียก็เหมือนกันครับ โจมตีไปมาและดูใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และการเลือกตั้ง ห้า November นั้นก็เหลืออีเวลาอีกแค่ สามสิบห้า วันที่จะเข้าสู่เลือกตั้งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับคามาลาแฮร์ริสซึ่งนำกัน คู่คี่กันอยู่ คามาลาแฮร์ริสนำอยู่นิดหน่อย เดโมแครตจะรักษาระดับอย่างนี้จนถึงการเลือกตั้ง และโดนัลด์ทรัมป์จะยอมรับผลเลือกตั้งหรือไม่ นี่ของอเมริกา เรื่องของ macro outlook ดีกว่านะครับ ชัดเจนครับ เฟดเข้าตรงลดดอกเบี้ยในเดือนหน้า November ต่อไปอีก ศูนย์จุดสองห้า และ December ศูนย์จุดสองห้า นี่สิ่งที่เขา predict กันเอาไว้ เพราะท่ามกลางวิกฤตของ soft landing จะเกิดขึ้นได้แน่นอน ถึงแม้เงินเฟ้อจะเบาบางลง แต่ด้วยการคงดอกเบี้ยมาถึง สี่ ปีมีผลกระทบกับธุรกิจในวงกว้างขึ้นไปเรื่อยๆ แม้แต่ตะวันตกในเรื่องของ NATO อี ยู นั้นก็มีปัญหาหนักมากยิ่งขึ้น การสำรอง ในเรื่องของคลังอาวุธ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นั้นใช้ต้นทุน น้ำมันเป็นตัวทำให้เศรษฐกิจอย่างแย่และทำให้ไม่มีงบประมาณในการที่จะเติมเงิน นี่คือภาพรวมของ NATO นะครับของ อี ยู ด้วย และการลดดอกเบี้ยนั้นก็จะเร่งมากยิ่งขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ชัดเจนครับธุรกิจที่ล้มละลายลงไปเรื่อยๆ จากนี้เป็นต้นไปคือธุรกิจของ รถยนต์สันดาปเพราะอุตสาหกรรม อี วี เข้ามาแทนและอุตสาหกรรม เอ ไอ ชิปเซมิคอนดักเตอร์เข้ามาแทนที่ในเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ใหม่ๆ ชัดเจนการขยายวงกว้างในการลงทุนอย่างมากมายมหาศาล อเมริกานั้นเลือกซาอุดิอาระเบียเป็นฐานผลิต เอ ไอ ชิป supply chain ขณะที่ของ ที เอส เอ็ม ซี หรือแม้แต่ Hyundai Samsung ก็ไป ยู เอ อี ญี่ปุ่นก็ไป ก่อตั้งโรงงาน หนึ่งแสนล้านเหรียญ โดยที่ funding ของ ยู เอ อี มี หนึ่งแสนล้านเหรียญที่จะช่วยเหลือแจกจ่ายคนละ หนึ่งหมื่น ล้าน ขณะเดียวกันนะครับ เรื่องของ Google Amazon หรือแม้แต่ Microsoft และก็ในเรื่องของ Apple Incorporated ย้ายฐานผลิตเข้ามาในประเทศไทยในโซน อี อี ซี Apple มาเรียบร้อย Intel ก็มา ที เอส เอ็ม ซี ก็มาที่จะสร้างชิป Semiconductor เอ ไอ พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วในอนาคตอย่างที่บอกว่าเกาหลีร่วมกับปตท.กับฮาน่าผลิตชิปต้นน้ำที่ลำปางนิคมอุตสาหกรรมนั้นจะเริ่มต้น ในสิ้นปีและมีภาคผลิตอุตสาหกรรมออกมาจริงๆคือต้นปี เจ็ดสิบ นั้นจะเห็นชัดเจนใน สอง ปีข้างหน้าเราจะเป็นผลิตชิปต้นน้ำในเอเชียอันใหญ่ที่สุดเป็นแห่งแรกในประเทศไทย Google ได้เซ็นสัญญาแน่นอนใน หนึ่งพัน ล้านเหรียญที่จะมาตั้ง Cloud Data Center ทุกอย่างเพื่อจะต้นผลิตในการ เอ ไอ ชิป Semiconductor ชัดเจนนะครับอุตสาหกรรมนี้เพราะไทยเป็นฐาน base ที่ถูกเลือกเรียบร้อยแล้วจากนั้นกลับมาดู Asset Allocation ชัดเจนหลังจากจีนประกาศ หนึ่ง ตุลานี้เป็นต้นไปลดดอกเบี้ยให้กับ Property ในสามมณฑลขยายวงกว้างยิ่งขึ้นที่กระตุ้นเศรษฐกิจและกระตุ้นภายในนี่คือทำให้หุ้นจีนเติบโตเมื่อวานถึง แปดเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ สิบหก ปีและคงขยายกว้างขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนญี่ปุ่นเมื่อ สาม ปีที่แล้วที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เข้าไปลงทุนเช่นเดียวครับ Asset Allocation ก็จะไหลมาประเทศจีนมากมายมหาศาลเพราะนโยบายของจีนเริ่มกระตุ้นเศรษฐกิจเรื่อง Stimulus ชัดเจนไปทั่วโลกนะครับเราต้องเลือกให้ดีนะครับจากนี้เป็นต้นไปและกลุ่มที่กระตุ้นแน่นอนครับเมื่อจีน ป้องกัน เรื่องของ bankruptcy ในกลุ่ม property แล้วปัญหาอย่างอื่นจะตามมาก็คือ consumption consumer จะเติบโตแกร่งอุตสาหกรรม อี วี ก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆชิป supply chain ก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆมีความต้องการสูงฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจรัฐบาลจีนถึงเรียกให้บริษัทจีนต่างๆเลิกสั่งซื้อจาก NVIDIA ที่อเมริกายัง sanction อยู่นั้นต่อกรนี่ปัญหาบริษัทใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็น Intel Amazon Google หรือแม้แต่ NVIDIA และก็ Meta ก็จะต้องบีบบังคับรัฐบาลต่อไปในอนาคตที่จะทำการค้ากับจีนต่อไปเหมือนยุโรปเริ่มเจรจากับจีนมากยิ่งขึ้นในอุตสาหกรรม อี วี นี่คือ Monitor Highlight นะครับ sector ที่จะเติบโตแกร่ง Century Growth เลยก็คือชิป เอ ไอ แล้วก็อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ลิเธียมที่ลงทุนมากมายมหาศาลจากนี้เป็นต้นไปแล้วครับ อย่างที่บอกแล้วครับ Energy Sector นั้นจบเพราะซาอุดิไม่กำหนด หนึ่งร้อย เหรียญต่อบาร์เรลอีกต่อไปเป็น Demand Supply ราคาน้ำมันก็จะคอนโซลอยู่ตรงนี้แหละครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เหรียญตลอด สาม ปีข้างหน้า จะเห็นชัดเจนว่าต้อง diversify เม็ดเงินออกมาจาก Overweight Energy นั้น ทยอยออกมาในกลุ่มของพลังงานทดแทน Green Energy Soft Landing ทั้งหลาย นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับ ที่จะเปิดโตแกร่งในเรื่องของ แน่นอน Supply Chain Semiconductor แล้วก็กลุ่มของ Healthcare เติบโตแกร่ง แล้วก็กลุ่ม Banking กลุ่มน้ำมัน เพราะดอกเบี้ยนั้นทยอยลง ฉะนั้น Banking ที่จะเติบโตภาคผนวก สาม sector ใหญ่ ๆ คือ Bank แล้วก็ Insurance แล้วก็กลุ่มของ Healthcare แล้วก็กลุ่มของ Semiconductor Chip ที่จะเติบโต แล้วก็พลังงานไฟฟ้าทั้งหมดที่จะเป็นอุตสาหกรรมโรงงานเติบโตแกร่ง เลือกการลงทุนให้ดีนะครับ ในไตรมาสที่ สี่ เพราะตลอด หนึ่ง ไตรมาสที่ สาม หุ้นไทยทะยานขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ จุด ถึง ร้อย สองร้อย จุดเฉลี่ยแล้ว นี่คือภาพรวมไตรมาส สี่ ไตรมาสนี้ไตรสุดท้าย น่าจะเห็นเติบโตแกร่งไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย จุด ก็คือทดสอบกันที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุด สิ้นปี แล้วก็ก่อนที่จะเงินไหลบ่าเข้ามาในปีหน้า เป็น fund flow ที่ไหลเข้ามา emerging market พุ่งเป้าไปจีนกับฮ่องกง แล้วใน Southeast Asia ทั้งหมดรวมทั้งประเทศไทย ก็จะเห็นกันแข็งแกร่ง แล้วก็จะมีshare buyback และ fund ต่างๆ วายุภักษ์ที่จะเสริม support ด้วย จะเห็นชัดเจนว่าเงินกองทุนไม่ต่ำกว่า สองแสนล้านบาท ที่จะเริ่มซื้อตั้งแต่ไตรมาส สี่ ต่อเนื่องไปจนถึงกลางปีหน้า ก่อนที่จะเงินไหลบ่าเข้ามาใน emerging market และเงินบาทไทยก็ยังแข็งค่าทะลุถึงปีหน้าได้ถึง สามสิบเอ็ด ลงไปถึง สามสิบ นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดท่านั้นการส่งออกที่คิดว่ากระทบนั้น แต่จะออเดอร์จะเบิ้ลสองเท่าก็จะชดเชยกันไป รายได้ e a r n i n g จะจำขึ้นในกลุ่มของ Semiconductor Chip ของ เอ ไอ Chip แล้วก็กลุ่มของรถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็กลุ่มของพลังงานทดแทนที่จะเติบโตแกร่งแทน Energy แล้วก็กลุ่ม Insurance แล้วก็กลุ่มแบงก์เลือกกันลงทุนจากนี้เป็นต้นไปครับ เจอกันแน่แล้วครับ สิ้นปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุด สวัสดีครับ